สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุลลิตามีดี เลขที่ 12 ชั้นม.5/2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันธิมาหวานมากเลขที่ 11 ชั้นม.5/2 ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับโรคฝีดาษลิงค่ะ 1 นะคะ
1
ปัจจัยที่ก่อให้เกิดโรคค่ะ
โรคฝีดาษลิงติดต่อได้โดยตรงจากการสัมผัส ทั้งจากสัตว์สู่คนได้แก่ กระรอก หนู และลิงค่ะ และจากคนสู่สัตว์ที่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อนะคะ สัมผัสที่ผื่นโดยตรง สัมผัสสารคัดหลั่งต่างๆจากร่างกาย เช่น น้ำมูก น้ำลาย การไอจาม หรือจากสิ่งที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสค่ะ
2นะคะ อาการที่แสดงค่ะ
อาการของโรคนะคะแบ่งออกเป็น 2 ระยะได้แก่ ระยะที่ 1 นะคะ ระยะเริ่มต้นนะคะ ก็จะเป็นไข้อยู่ 1-5 วันแรกนะคะ มีไข้อยู่ 38-40 องศาค่ะ มีอาการปวดศีรษะ กล้ามเนื้อและข้ออ่อนเพลีย ต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ ระยะที่ 2 นะคะ คือระยะตุ่มผื่นค่ะ เริ่มมีผื่นขึ้นโดยเริ่มจากใบหน้าลามไปตามร่างกาย ผื่นพัฒนาเป็นตุ่มน้ำแล้วกลายเป็นตุ่มหนอง ตุ่มหนองจะแห้งตกสะเก็ดแล้วหายภายใน 2-4 สัปดาห์ อาจมีอาการปวดแสบปวดร้อนหรือคันค่ะ
3นะคะ กระบวนการส่งต่อการรักษาค่ะ 1. ประเมินอาการของผู้ป่วย 2. การแยกตัวและป้องกันการแพร่เชื้อค่ะ 3. พิจารณาส่งต่อไปยังสถานพยาบาลและเฉพาะทางค่ะ 4. การรักษาและติดตามอาการค่ะ ต่อไปนะคะ 4. แนวทางการป้องกันค่ะ 1. สวมหน้ากากอนามัย 2. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ 3. ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นค่ะ 4. หากสงสัยว่าติดเชื้อควรรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ 5. ฉีดวัคซีนป้องกันฝีดาษลิงค่ะ และ 6 สุดท้าย หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรง รักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลค่ะ วันนี้เราสองคนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ